นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปเรียนรู้การดำนาของเยาวชนในห้องเรียนตามใจ ที่บ้านโคกปันโรอยู่ในอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองเมอเมิงสะเร็นค่ะ
เสียงพูดคุยสนทนา เสียงหัวเราะ ดังอยู่บนทุ่งนาแห่งนี้ ที่เด็กๆ กำลังเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน กับกิจกรรมดำนา ห้องเรียนตามใจ ของเด็กๆ เยาวชนที่นี่ค่ะ
และนี่นะคะก็คือกลุ่มเยาวชนในอำเภอลำดวนจำนวนประมาณ 30 คน ได้มาทำกิจกรรมการทำนาดำและปฏิบัติการการดำนาที่สวนพาสุตำบลรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พื้นที่แห่งนี้เป็นของนายสุชาติ สมมี ที่เปิดพื้นที่ให้กับเด็กๆ และเยาวชนในพื้นที่ได้มาเรียนรู้ในช่วงวันหยุดยาว
อยากให้น้องๆเยาวชนได้เรียนรู้วิถีชีวิต การทำนานะครับแบบโบราณประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คืออยากให้เรียนรู้วิธีการทำนาแบบ ประยุกต์แบบปัจจุบันนะครับ ว่า มันมียุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันมีวิธีการทำนา มีแบบไหนบ้างอย่างไรนะครับที่สำคัญก็คือว่าอยากให้ลูกหลานได้ตระหนักถึงคุณค่าของข้าวความยากลำบาก ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เราเนี่ยกว่าจะได้ข้าวมาหนึ่งเมล็ดเนี่ย มันต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนและใช้ความอดทนมากน้อยเพียงใดนะครับ
การที่ได้ทำกิจกรรมนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำ
รู้สึกดีแล้วก็สนุกค่ะ
ค่ะดีใจกับลูกๆทุกคน นะคะ จะได้รู้จักการดำนา การดำนาของเรากว่าจะได้เม็ดข้าวมาแต่ละทีแต่ละอย่างลำบากขนาดไหน
นอกจากจะได้ดำนาแล้ว เด็กๆ ยังได้เรียนรู้การประกอบอาหารจากวัตถุดิบที่มีอยู่ตามธรรมชาติ จากการออกแบบร่วมกัน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการช่วยกันประกอบอาหารในครั้งนี้
และนี่นะคะก็เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน ในการดำนาในการลงแขกและยังสามารถนำประสบการณ์นี้ไปใช้ในอนาคตได้และยังทำให้เกิดความสามัคคี ความอดทน และได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารค่ะ